เหยื่อ ep2 ครับ เป็นเหยื่อปลาเล็กครับ เหยื่อใต้น้ำครับ นี่ สีเขียวครับ ลองตีครับ
เราก็ลอกเดิมๆครับ
ลอกเดิมๆครับ เหมือนเดิมครับ
ตีบนปูนครับอ้าวพันแล้ว
พันแล้ว เดี๋ยว
เดี๋ยว
โอเคหลุดแล้วครับ นี่ครับ
ตกแล้วครับ
เออนี่ครับ ครับ มันย้อนแสงนิดนึงครับ ตีไปแล้วครับ โอ้โหยข้ามรั้วไปนะครับ นะครับ อยู่ไหนครับ โอ้โหยโอ้โหตรงนั้นแหละครับ ตรงนั้นแหละครับ เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ อย่าหาตีครับ ล็อกลื่นๆ พื้นที่น้อย
ครับอย่าหาตีครับ
ๆ เอาแล้วครับ พันแล้วครับ นี่ เออ ได้แล้วครับ
ได้แล้ว
เยอะเอาแล้วครับ พันแค่ครับ แค่นี้แหละครับ
ผมคิดก่อนครับ